ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะคะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาเยี่ยมมายามเนาะค่ะมากับปู่เดือนของเฮาเนาะค่ะปู่จ้ำเดือนวัดกุดแห่คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเห็นกันศาสตร์ปู่ค่ะพี่น้องค่ะกันศาสตร์ยังมามาตรฐานแท้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะกันศาสตร์ปู่เฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดถือเลขงวดนี้มาเฮ็ดกันศาสตร์ให้ปู่ใหม่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะคะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ นั่งไปนั่งมาเลี้ยวเห็นกันสาดปู่ค่ะพี่น้องค่ะ กันสาดปู่เฮาสิผุสิพังเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะผู้ใดมีโชคมีหมานก็อย่าลืมเด้อหรือว่าบ่โชคบ่หมานอยากมาเฮ็ดกันศาสตร์ให้ปู่ใหม่ก็มาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบ้านหนองผักแว่นนะคะพี่น้องค่ะ ปู่เฮานะคะปู่จำเดือนนะคะพี่น้องเด้อค่ะตอนนี้เป็นปู่เดือนนะคะเพิ่นได้ บวช มาประจำวัดอยู่แห่งนี้นะคะพี่น้องค่ะค่ะวันนี้แอดก็สิพาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ นมัสการค่ะปู่ค่ะ
สการครับปู
อืม
ครับปู
อ่าเจริญพรอยู่ดีมีแห้ง
ค่ะ
เราคอยที่บ่ได้ยินซ้ำนี่ที่บ่ได้ยินบ่ญาติโยม
เออ
<laughs>
ได้ยินอยู่ดอกค่ะ
อย่างนี้มีหรอปู
ค่ะ ค่ะคือทอดปู่คือเก่าค่ะ ค่ะเป็น
บ่เป็นหยัง
ค่ะ
เราออก
ค่ะ เอฟ ซี ก็คือทอดคือเก่าเลยปู่ แอดไม่เห็นไปหาปู่เลยว่าซั่นว่าไปไปค่ะก็เลยว่า
มันถึงเวลาเด้ติ
ค่ะ ก็สิคือถึงเวลาก็สิมาหาปู่คือเก่านะคะปู่ เป็นไรปู่งวดนี้นิมิตดีฝันดีไปปู่
มันก็ ก็ฝันอยู่นั่นล่ะไปความฝันก็ได้แต่ว่าก็จักสิจั่งใด
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกได้แนวแนวทางได้คือเก่าเฮาน่ะแต่ว่าก็เราก็ส่องบ่เห็นเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
ยังสิเป็นจั่งใด
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่มีหลายมีแต่หางเดียวเท่านั้นว่าเพิ่นแนวมื้อนี้
ค่ะ
บ่ได้หลายหางคือเพิ่นดอกมันบ่จั่งใดมันมีแต่มันมีมาจั่งซั้นเนาะ
ค่ะ
ยามใดคือกัน ก็บ่ขอหลายหางนี่ขอเท่านั้น
อืม แล้วมันดีปู่ประหยัดงบประมาณ
นะ บ่ขอหลายหางก็มี ก็เก้าแปดหนึ่งไปจั่งซี้ล่ะ
เก้าแปดหนึ่งติปู่ เก้าแปดหนึ่ง เลขาคือนั่นลงมาเถอะเลขา
มีจั่งซั้น
อืม ฝันว่าไหนปู่เว้าเท่าความฝันสู่ฟังจักหน่อยหน่อยค่ะ
พากัน พิจารณาตัว ความฝันนี่มันก็ ฝันว่า บินบาตเป็นซั่น
อืมอืม ฝันว่าไปบิณฑบาตเนาะปู่เนาะ
บินบาต
ญาติโยมก็ มาตุ่มมาโฮมคือเก่าตัวแม่นบ่ปู่
หน้าคือเก่าอยู่
อืม
บินบาตแล้วก็ บินบาตเพิ่นบินกลางกลางเว้นเพิ่นเอาว่า
อืม
มันก็มีคนหลายคนประมาณเจ็ดแปดคนไปจังซี่นะในในนั้น
ค่ะ
พิจารณาอ่อนตัว
ค่ะ
บินบาตไปก็ประมาณได้พ่อเจ็ดแปดคน
เป็น อืม
นี่นะ ก็มีอยู่ตรงห้อย บาทคือมีอันเดียวคือว่าได้เขาเพราะว่า
อืม
ก็เลยเอา เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดจังไดมันบ่ได้ก็จำเป็นแล้วก็วางสิเนาะ
ค่ะ
พ่อก็ว่าพ่อจะซุ่มเก่าตัวนี่วางสิมันลง
อืม
มีเท่านั้นน่ะ
อืมอืมอืม
แล้วพ่อซุ่มเก่า
อืม
ไปบิณฑบาตนี่ปู่ไปไปผู้เดียวบ่ครับ
ผู้เดียว
อืม
อ๋อแต่ว่าญาติโยมนี่เจ็ดแปดคน
เจ็ดแปดคน
อืม
บาทก็ บาทหน่วยเดียว
อืม
คือว่าได้เขาวาง
อืม
แต่ว่าเห็นเห็นซุ่มตายไปแล้วคนนี้บัด
อืม
เดินคนยั่งนี่ ซุ่มตาย
ที่มา ที่ว่าเจ็ดแปดคนที่เห็นนั่นบ่ครับ
อืม
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
อ๋อ
ก็จะไม่สิเป็นหยังเขาก็ฝันวางสั้น
ครับ
ค่ะ
อืม ก็ดีนอนอยู่เสด็จขึ้นมาเอา คือฝันที่น้อวางสี่ว่า
อืม
มันจะมีเท่านั้น
ค่ะฝันฝันเห็นคนตายไปแล้วนี่สิบ่มีศูนย์บ่ฮึปู่
สงสัยอยู่ว่า
เนาะ
มีแต่คนตายไหม
ว่ามีแต่คนตาย
อืม ศูนย์หนึ่งศูนย์กับหนึ่งมันก็สลับกันเนี่ย
โอ้ที่ว่าแปดเก้าแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์จังซี่บ่ค่ะปู่
อืมไม่สิไปเองสั่นตัว
มันสิไปจั่งซั้นเนาะ
ฝันก็ฝันสั่น
อืม
บาทกับบาทน้อยเดียว
อืม
นี่ ช่วงนั้นฝันตายบัดมีแต่คนตายบัด
แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์
มีเท่านั้นความฝันก็ได้
อันว่าปู่ถูกบ่แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์จังซี่เนาะ
มันก็จะไปจั่งซั่นล่ะ
อืม
มันเขาก็เฮ็ดเอา
แต้มขึ้นแต้มลดเนาะปู่
อืม ส่วนมากมันก็บ่ค่อยอันดอกมันก็ต้องมีรถนั่นล่ะของ
อืม
อืม
ก็เพื่อ
มันมีจั่งซั้นล่ะ
ก็เพื่อเนี่ยจักหน่อยเนาะปู่เนาะมันก็
เพียนล่ะเพียนเนี้ยตกได้ก็
อืม แค่นั้นตัวไป
แต่ว่าศูนย์ก็คืออยู่เดะล่ะปู่บาทกับบาทหน่วยเดียวบาทกับบาทเป่าๆบาทบ่มีเข้าแม่นบ่
บ่
อืม
ฮ้วย
บาดบ่มีเขาเด้
อืม
อ่าซอยกันตีเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะแม่ครู่ตีเป็นตัวใดเนาะแม่ครู่นี่
ตีบ่เป็น
ตีบ่เป็น
ปูก็สิตีใส่แปดอะเนาะตีตีปูเป็นแปดแม่นบ่ครับ
มันก็สิไปจั่งซั้นตั่วคันพระ
อืม
อืมอืม
ไปผู้เดียวก็ได้ใส่หนึ่ง เอ่อบาทเป่ากับคนตายก็อาจสิเป็นศูนย์ได้
คันเฒ่าอีหลีมันก็เป็นเก้าไปตั่ว อืม
อืม
เดี๋ยวแนวแนวทางให้จั่งซั้นล่ะบางทีเห็นเพียเส้นผมมันก็บังภูเขา
อืม
ของหมู่นี่ <laughs> มันก็ไปมิ่นๆมันๆไปจั่งซั้นล่ะ
อืม
อืมจั่งซั้น
ปู่ฝันตะโดดแล้วบ่ครับนี่
กันได้สองคืน สองสามคืนสามคืนได้เว้าโอ้อยู่ได้เว้ากันเอ๊ะคือฝันจั่งซี้ว่า
สองคืนแล้วติ
อืม
คนก็มาตีใส่เลขผู้อื่นก็ได้
ค่ะ
ฝันซั้นเขาเจ้าก็เลยว่าห้วย เลขมันแนวเพิ่นโสกันเพราะเพิ่นพุ่นเนาะ
ค่ะ
ได้ยินว่าเราฝันเพิ่นมาโอ้
อืม
โอ้ยเลขย้านมีแปดเด้เพราะว่า
อืม แต่ว่าแปดแปดสิแห้งมาแห้งบ่ปู่วะ
เอ้ย มันสิบ่แรงอยู่บ่เนาะ
ถ้าถ้ามักส่วนตัวนี่ ปู่มักส่วนตัวแบบมักซื่อๆมักแบบ ว่าพิเศษนี่สิมักคู่ใดปู่
เอ้อเว้าพื้นเลขคันสิเว้าพื้นเป็นหลักเอามันเป็นหลักซะไป
ค่ะ
อืม
รักใดคะปู่
ก็คิดว่านี่เก้านี่เป็นหลักแล้วไป
เก้าเป็นหลัก
อืม
อืม
บ่ได้นอนจังซี่บ่
เก้านี่มาแท้ๆบ่ปู่ถ้าสมมุติว่าผู้มักเมื่อยมักแล่นจั่งซี้ปู่ผู้มักวิ่งจั่งซี้เนาะ วิ่งเก้าแม่นบ่ปู่
เก้านี่ต้องเป็นหลักเด้อเก้า
อืม
นาซิมาคือตัวเก่าแม่นบ่ครับปูเป็นหลักก่อนแม่นบ่
เก้า สงสัยเก้าสิเป็นหลักอยู่เก้า
อืม
มั่นใจคือเป็นหลักเลยเก้านี่
อืม
ก็มีสั่น แต่ว่ามันสิเก้าหยังเท่านั้นล่ะ
อืม
เด่นเก้า
มื้อนึงเห็นกันมื้ออื่นก็รีบมาอีกนี่มาวันนั้นหัวขวนกัน
อ่ะ
<laughs> วันนี้เราเอ้ยเรามาก่อนหมู่ตัวว่าซั่นน่ะแต่เว้ากับเราอยู่ว่าสิพักกันนี่
เออ
พักคือว่าสิพักคือบ่พักมันจะว่าเบิดนี่แหม
ล่ะ
บ่นมาเบิดไปมา
เออ
พร พารวยมาเออ มาเบิดทิมเบิดโคตรเลยเว้ย
<laughs> มาเบิดทุกช่องเลยเนาะ
เห็นได้เด้ว่าซั่นเด้มาตัวสิมาอยู่แต่ว่า
เออ อืม
พร พารวยมาก่อนว่าซั่นเด้ เว้ากันอยู่
อืม
เพิ่น
ว่าเนี่ยพรพระรวยมากก็ขึ้นฮอดปู่ก็มาซะแล้วเนาะ
เตี้ยน้อยวัน
อืม
อุดรก็มานี่มามืดๆให้ว่าคืนนะเพิ่นนั่นมา
บ่เออ
มาผู้เดียวเนาะ
เออ
คนผู้นี้คือไปผู้เดียว
เออ <laughs>
เห็นแล้วเห็นในหันละในเบื้องในกล้องในทูบเพิ่นมา
อืม อ่าเห็นแล้วจำเอาเล่นบ่ปู่
จำมาเลยแม่บ้าโธ่
อืม อืม คักอยู่ดอกปู่
มันก็เก่าคิดว่าเป็นหลักเลยเก่า
เด่นอยู่ที่เก้าเนาะวิ่งเก้าเด้อพี่น้องเอ้ย
คนก็จังไรเนาะคนมักนี่เนาะแนวนี้เนาะ
แม่นปู่
รู้จักอยู่แต่ว่าถือบ่ถือก็มันก็บ่รู้แต่ว่าคนมักซื้อเนาะ
ค่ะเอาเอาไปเพราะเป็นแนวทางปู่
เป็นแนวทางไป
ผู้ลาง ค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นเห็นเพิ่นมักนำเพิ่นก็นำไปโลดล่ะปู่เพิ่นก็ไปจับหน้าจับหลังเพิ่นก็ถือของเพิ่นอยู่คือเก่า
จับจับไปจับมาได้ดีทั้งคน
ค่ะ
มันจะเป็นจั่งซั้นมันอยู่กับผู้สับผู้นี้
ค่ะมัน
ของมัน
แม่นอยู่ปู่มันคือว่าบุญพาวาสนาไผมันเนาะปู่เนาะเพิ่นซะ
แม่น
ซับไปซับมาก็ถูก
มาสิได้มันก็บ่ยาก
ค่ะผู้ใดบุญเก่าบุญหลังเพิ่นเฮ็ดมาดีเพิ่นทำดีมาเพิ่นก็สิได้เนาะปู่
ได้บางคนก็ได้
อืม
แต่มันก็
ผู้ลางคนให้สามตัวตรงๆก็ก็บ่ถูกเลยครับ
อืม
เพราะว่าบ่มักก็เลยบ่ซื้อก็มีคือกัน
แม่น บ่อึด
<laughs>
หลายคน
ค่ะ
ตามตรงตรงบ่เอาบ่มัก
อืม
เออ ไปซื้อไปซื้อตัวไหมเออ
เรื่องก็บ่ใครเอาเพิ่นแนวมื้อนี้ปู่นี่บ่ใครบรรยายหลายนะ
ค่ะ
เพราะว่าบรรยายหลายมันก็ มันยากเนาะ
แม่นอยู่ปู่
สิไปจับหน้าจับหลังก็บ่ไหวแม่นขอน้ำภูมิเพิ่นก็บ่บ่เว้าหลาย
อืม อืม
ภูมิใช้ก็สร้างคือจังยาสมอนสิไปเว้ากับเราก็คือว่าเส้นที่ว่ามันเข้ากันก็สามหกก็ขอสามหกเท่านั้น
ค่ะ
บ่ได้ลำไร
ได้แล้วก็คือจบเลยเนาะปู่
ได้คือจบคันสามตัวคือสามขอเพิ่นจังซั่นคือ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าฝันแบบนี้นี่ ปู่เคยตีมันสิมาลักษณะนี้เนาะปู่เนาะ
มันมันก็สิว่ามันสิไปจังซั่นแต่ว่าเก่ามันเป็นหลักอยู่นั่นติ
อืม อืม
คิดว่าเป็นหลักละเก่า มันก็มีจังซั่นล่ะก็พากันเสี่ยงลองเบิ่ง
ค่ะ
เป็นเกิดอาจารย์อื่นเพิ่นมาว่าเข้ากันจังซี่มันก็
อืม
ชอบคันมาเข้ากันหลายๆเสียงถือเลข
แม่นแม่นปู่เอาไปวิเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะปู่เนาะเป็นแนวทาง
อืมมันได้อาจารย์
ค่ะ
มันเพิ่นเรียนเก่ามาหลายคือกันมันก็เข้ากันบัดนี้
ค่ะ
มันเข้ากันมันก็มีสิทธิ์
ค่ะ
นะนี่ก็ได้ ซุ่มนุ่มๆแน่นๆไปจั่งใดก็ซุ่มอ้วนๆมาแต่กี้ไปไส
โอ้มามาคือกันล่ะพากันมาจอบอยู่กันล่ะ
นี่
ค่ะจอบอยู่เดี๋ยวก็เห็นของลูกไปเดี๋ยวก็ มาคือกัน <laughs> ค่ะมาคือเก่า
คือเก่าเลย
ค่ะแต่สิว่าแม่พรไปแล้วไปทำไมเฮาเพิ่นว่านะ
ฉันก็ไปจั่งซั้นแล้วไปบิณฑบาตก็บิณฑบาตผู้เดียวนะ
ค่ะ
ซุ่มเมืองก็เจ็ดแปดคนนี่ละนี่อันนี้ความฝันที่มันเป็นหลักแน่
ค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ๆไปบิณฑบาตผู้เดียวแต่ว่าซุ่มเบิ่งมันมีเจ็ดแปดคนล่ะ
เออ อ๋อ
อืม
พระเจ้าก็เลยบอกว่าเอาบิณฑบาตโอ้เขาก็ว่าได้ตัวนี้พะนะเขาก็ว่าได้บาทบาทหน่วยเดียวว่า
อืม อืม
เท่านี้
อ๋อครับ
จ้ะ
ว่าได้นั่นไงก็เลย
เจ็ดเจ็ดแปดนี่บ่เป็นตาเอาใส่สองตัวอยู่บ่เจ็ดแปดเออใส่สองตัว
เอาใส่ไปนั่น
หาผู้มันผ่านเป็นโตนลงไปเลขล่าง เจ็ดแปดอืม
นอน นอนเสด็จขึ้นมาผู้นี้
อืมนั่นละ
เสด็จขึ้นห้วยว่า
อืม
ลุกเลยแล้ว
อืม
วานนั้นแน่นี่ดีเด้
อืม
เป็นเสด็จดงพุ่น
ค่ะ หาฝันเป็นจังบุญเนาะปู่เนาะหาได้โชคได้หมาน
อืม อันนี้อันนี้มันมันฝันแต่ผ่านมาซุมื้อนั้นนี่บ่ฝันเพิ่นบอกมันโตนี่แต่ว่าคนเอาบ่เป็น
อืม ค่ะ อืม
เพิ่นก็ซ้ำกับเพิ่นก็บ่บอกเขาเป็นโตแล้วเนาะ
ค่ะ
ถ้าไปซื้อเลขตัวอื่นน่ะซื้อเจ็ดสี่เพิ่นบอกสัตว์มันออกเจ็ดห้านั่น
อืม
บอกสัตว์ก็นอนตื่นลุกคือกันแล้วล่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
โอ้ดีใจอยู่เนี่ยก็
อืม
เออ
เลยบอกโยมว่าถ้ากันซื้อที่แม่สิ
อืม
ว่า
โอ
ซื้ออะไรปู่ตัวนั้นตัวนี้บางคนผู้ไปซื้อก็ได้แค่สองหมื่นนั่นน่ะ
้
ค่ะงวดเมื่อกี้นี่บ่ปู่ไทย
งวดบางที่ผ่านมา
อืม
บางคนก็บ่ได้แล้ว
อืม
โอ้ มาซื้อหรือว่ามัก
อ่า
ผู้ซื้อมันก็ได้ ร้อนใส่ก็ได้จังซั่น
เมื่อกี้ปู่ก็เขียนเป็น
อันนี้มันเป็นฝันดอก
แปด
อันนี้มันฝัน
เออ แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์
แต่พากันไอ้แนวทางไปพากันเบิ่งกันซับเอ
มันเขียนผิดที่แหละ
อื
า
ม
อืม
อย่าคิดว่าโอ้วันนี้คือ
อืม อืม นะ
แต่เก่ามันคือวุ่นวุ่นบัดนี้เอ้าพากันไปไสที่เลขมันบ่เข้าเนาะว่าจั่งซี้ล่ะ
แล้วก็แปดเจ็ดล่าง อืมแปดแปดเจ็ดล่างเออเจ็ดแปดเจ็ดแปดล่าง
ซุมเขียนมันนี่คือ
อืม
อืม
ครับก็สรุปแนวทางของปูเนาะ
อืม
ไอ้กติจากความฝันของปูเนาะปูเพิ่นฝันว่า
เออ เอาไปเลย
เพิ่นไปบิณฑบาตเนาะครับไปคนเดียว
เออ
มีญาติโยม เจ็ดแปดคน
อืม
ตายไปแล้ว
ก็ญาติโยมเจ็ดแปดคนก็ญาติโยมที่ตายไปแล้ว
เออ
เนาะแต่ว่าไปบิณฑบาตหันกับบัดบ่ได้เข้าได้แต่บาตรเปล่าอุ้มบาตรเปล่าไป เนาะครับอันนี้ ปูเพิ่นก็ตี คิดว่ากะ เก้าแปดหนึ่งนะครับแนวทางของปูที่มันให้แปดเก้าศูนย์ นะครับ เด่นตัวเด่นนั่นคือเก้า เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งกับ ตีญาติโยมเจ็ดแปดคน ครับก็สิมีเจ็ดแปดอีกตัวหนึ่ง ก็ไว้พิจารณาเพราะเป็นแนวทาง
แม่นครับแม่น
คัน คันอยู่นี่นี่
อืม
เอา
ค่ะเอาเอาไปเป็นแนวทางเด้อบาดนี้พี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
สรุปตัวบัดนี้
แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางค่ะ พี่น้องค่ะ ฝากตอนเนาะค่ะ ค่ะวันนี้ปู่คะก็สิขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ เด้อที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ ความฝันเนาะค่ะพี่น้องก็ตีช่วยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะ พี่น้องตีเป็นตัวใดก็ลองเม่นมาใต้คลิปเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ แสดงความคิดเห็นมาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะหาผู้ตีแม่นตีหมานก็สิมีเนาะค่ะ ค่ะ ปู่คะขอบคุณค่ะ
เอาละพรมา
สาธุครับปู
ค่ะแล้ว
เอาละพรกัน ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคีปเมวะสมินทันตุสัพเพวเรนตุสังกปาจันโทมนะโสยถามณิโสติยโทยถาสัพพิติโยวันทันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวะอภิวัฒนาสีเดสนิจังอุตาปจายโนจตารโอธรรมาวันทันติอายุโนสุขังพลัง
สาธ
สาธุุ